ขั้นตอนการลงทะเบียนสำหรับผู้ปกครองของนักเรียนที่ได้รับรางวัลนักเรียนคุมองดีเด่นประจำปี 2565 ท่านสามารถเข้าสู่หน้าลงทะเบียนผ่านทางลิงก์ที่ได้รับจาก SMS ที่บริษัทคุมองส่งให้กับผู้ปกครองนักเรียนคุมองดีเด่น คลิกเลือกภาษา จากนั้นกรอกหมายเลขผู้ใช้งาน และรหัสผ่านที่ท่านได้รับพร้อมกับลิงก์การลงทะเบียนผ่านทาง SMS ที่บริษัทส่งให้ จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบ ขอให้ท่านอ่านรายละเอียดเงื่อนไขของการเข้าใช้เว็บไซต์อย่างละเอียด เมื่อท่านอ่านทำความเข้าใจแล้ว กรุณาทำเครื่องหมายในช่อง ยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข และคลิก ยืนยัน ในขั้นตอนนี้ ท่านผู้ปกครองจะต้องตรวจสอบข้อมูล และอัปโหลดรูปถ่ายของนักเรียนเข้าสู่ระบบ คลิกอัปเดตข้อมูล จากนั้นคลิกอัปโหลดรูปภาพ ในการอัปโหลดรูปถ่ายของนักเรียน กรุณาใช้รูปที่แต่งกายสุภาพ ไม่สวมหมวก แว่นดำ หรือหน้ากากอนามัย จากนั้นระบบจะแสดงภาพที่ท่านเลือก พร้อมกับข้อความ Upload Completed กรุณาตรวจสอบและแก้ไขความถูกต้องของชื่อ นามสกุล ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ กรุณากรอกคำอ่านชื่อและนามสกุลที่ถูกต้อง จากนั้นคลิก ส่งข้อมูล ขอให้ท่านอ่านรายละเอียดเงื่อนไขการอนุญาตให้บริษัทนำข้อมูลไปจัดทำคลิปประกาศรางวัล และยินยอมให้บริษัทนำข้อมูลนักเรียนไปใช้ โดยทำเครื่องหมายในช่องสี่เหลี่ยมทั้งสองช่อง จากนั้นคลิกยืนยัน ลงทะเบียนสำเร็จ ขอขอบพระคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานมอบรางวัลนักเรียนคุมองดีเด่นประจำปี 2565